สวัสดีจ้าสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมสองสามสี่บารมีบอนบอนสีสวยต้องปกของแท้มาแล้วจ้าจะส่งไปรษณีย์ด่วนจีไปรษณีย์จ้าห้าสิบบาทนะพี่หนึ่งต้นสองต้นห้าสิบบาทเนาะสามต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทร add ไลน์ศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่ง ศูนย์เก้าเก้าเจ็ดจ้าสองสามสี่บารมีบอนเดอร์ช่วงนี้ก็ ชมชมไปก่อนนะครับพี่สนใจต้นไหนก็กิ้งกลางมาหาน้องก้อยทิ้งไว้นะครับพี่เพราะว่ามันจะติดวันวันหยุดยาวเนาะวันหยุดเข้าพรรษาน่าจะได้ส่งอีกทีประมาณวันอังคารนะครับพี่ๆเนาะก็ดูดูกันไว้ก่อนมีสนใจไหนก็ อ่าเล็งๆแล้วก็โทรมาจองไว้ก่อนส่งอีกทีวันอังคารนะครับผมอ่ะต้นนี้ครับผมหนึ่งในสยามครับพี่ด่างสวยๆเลยต้นนี้กระถางหกนิ้วนี่จะหลอดใหม่มาแล้วด้านข้างล่างครับผมสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะหนึ่งในสยามหน้าสวยด่างสวยๆเม็ดสีแจ่มๆหลอดใหม่มาแล้วหนึ่งในสยามสีกาญจนาภิเษกเจนสองนะครับพี่เจนสองหน้าสว่างเนาะสีการเจนสอง ห้าจุดห้านิ้วครับผมสองร้อยห้าสิบจ้ะต้นนี้สีการเจนสอง หน้าสว่างด่างสวยๆครับผมส่วนต้นนี้เป็นลูกไม้ครับพี่ลูกไม้กาบนะ เป็นบอนกาบด่างเป็นลูกไม้ของทั้งสวนนะพี่เป็นอ่าต้นแม่เป็นลูกไม้เมล็ดเนาะแล้วก็เอามาผ่าทำจำนวนครับผมเพิ่งปล่อยออกไปแค่สองหรือสามต้นเองต้นนี้ครับผมลูกไม้กาบด่างไม้ของทั้งสวนนะพี่ นี่จ้ะหวานๆสวยๆสองร้อยห้าสิบจ้ะต้นนี้กระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว ล้นๆครับพี่ลูกไม้กาบด่างของทั้งสวนพื้นใบเขียวขี้ม้านะครับผมแล้วก็ ด่างสวยๆแบบนี้เลยจ้านี่เลยด้านข้างครับผม สายพระเนตรไซส์ใหญ่สวยกัดสีมาแล้วครับผมสายพระเนตรสองร้อยห้าสิบจ้าด้านข้างนี่จ้ะพี่ต้นโตไซส์ใหญ่ สายพระเนตรกัดสีสวยมาแล้วสองร้อยห้าสิบกระถางหกนิ้ว ล้นๆครับพี่นี่เลยจ้ะ เดี๋ยวกัดแดงทั้งใบสวยเลยต้นนี้เอาไปเลี้ยงเอาไปปั้นกันต่อครับพี่สายพระเนตร มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยแฮะมงคลจักรวาลครับพี่มงคลจักรวาลสีสวยครับพี่สวยหลากสีมากด้านข้างจากนี้เลยกระถางอ่า ห้าจุดห้า นิ้วมงคลจักรวาลห้าร้อยห้าสิบครับผมต้นนี้ สวยสุดจัดครับผมหลากสีสันนี่เลยสวยๆมงคล จักรวาลครับผมปฐมนนท์นี่เลยปฐมนนท์ไม้ป้ายสวยๆนะพี่พื้นใบเขียวป้ายชมพูปฐมนนท์สองร้อยครับผมนี่จะ ห้าจุดห้า นิ้วปฐมนนท์ ไม้หายสาบสูญจากสวนผมไปนานมากครับพี่เพราะว่าปล่อยรุ่นแรกไซส์ใหญ่ไปแล้วก็นานแล้วนั่นนะเพิ่งจะมีมาแบ่งครับพี่อันนี้เป็นไม้ผ่ารุ่นหลังเนาะสองร้อยจ้ะ ปฐมนนท์ปฐมนนท์ มณีเจ็ดแสงครับพี่ไม้ของทางสวนเช่นกันต้นนี้ไม้ด่างสวยๆชื่อว่ามณีเจ็ดแสงนะครับพี่มีเพชรเจ็ดสีแล้วต้องมีมณีเจ็ดแสงหาแล้วมณีเจ็ดแสงต้นนี้สองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ด่างสวยๆเป็นไม้ด่างของทางสวนเช่นกันด่างสวยๆขอบใบตัดชมพูครับพี่นี่เลยจ้ะสว่างสว่าง มณีเจ็ดแสงไม้สวยๆตัวนี้ฝากไว้ด้วยจ้าพันคุณผาขาวแดงเหลืองทองครับพี่สวยครบไม้ต้นนี้ครับผมพื้นไม้เขียวนี่เลย ด่างแดงนะครับพี่ด่างขาวแล้วก็หลอดใหม่เหลืองทองมาเลยพันคุณผาสามร้อยครับผมกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่สามร้อยบาทพันคุณผาหลอดใหม่มาแล้วขาวแดงเหลืองทองไม้สวยๆต้นนี้ครับผมน่าเก็บอีกหนึ่งต้นแล้วก็ วิมานดินเปิดหน้าด่างสวยมาแล้วจ้าสองร้อยบาทครับผมด้านข้างครับผมวิมานดิน นี่เลย เป็นไม้ที่ผมแนะนำนะพี่ในตู้ก็สวยอยู่แล้วถ้านอกตู้ก็ยิ่งเข้มนะพี่เลี้ยงนอกตู้ได้นะต้นนี้ชิวๆเลยคือยิ่งยิ่งแดดจัดยิ่งเข้มครับพี่ต้นนี้ไม้ทนแบบทนแดดทนฝนมากวิมานดินยิ่งนอกตู้ยิ่งเข้มนะครับผมอ่ะเก้าทับครับพี่เก้าทับด่างสวยหลอดใหม่มาแล้วจากเก้าทับ หกนิ้วล้นล้นครับพี่อันนี้เป็นไม้ไม้หัวแหละเพราะว่าเป็นไม้รอด จากช่วงฤดูร้อนหรือโหดช่วงสงกรานต์มานะพี่เก้าทับต้นนี้ขอร้อยห้าสิบครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเก้าทับด่างสวย กระถางหกนิ้วจ้ะลูกไม้ด่างครับพี่นี่เลยเม็ดขาวสวยๆมาแล้วด่างขาวกระดูกชมพูใบใหม่ปื๊ดเปิดเหลืองทองครับพี่สวยๆเลยเป็นลูกไม้ผ่านะจ๊ะต้นนี้ขอสามร้อยบาทครับพี่ใบใหม่เหลืองทองครับผมใบใหม่เหลืองทองต้นนี้เลย สวยๆจ้า เหนือดวงเหนือดวงครับพี่ต้นใหญ่ป้ายสวยกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วล้นๆครับพี่ลงกระถางสิบได้เลยสบายๆต้นใหญ่มากนี่เลยผมยกให้ดูครับพี่นี่หน้าสวยป้ายทุกใบไม่หลุดนะครับด้านข้างครับผม นี่เลยไม่หลุดไม่หลุดแม้แต่ใบเดียวป้ายสวยทุกใบหลอดใหม่มาแล้วครับพี่นี่เลยปิ้มปิ่มมาแล้วเหนือดวงห้าร้อยห้าสิบบาทอะไซส์ใหญ่ต้นโตอัพลงกระถางสิบได้เลยเบอร์เริ่มเบอร์เริ่มครับพี่ไซส์แม่พันธุ์แล้วไซส์แม่พันธุ์แล้วตัวนี้ ต้นโตครับพี่เหนือดวงจ้า พานทะเลกัดสีมาสวยแล้วครับพี่พานทะเลใหญ่กัดสีแล้วสองร้อยจ้ะใหญ่ไม่ใหญ่ดูนี่ด้านข้างล่างครับผมหลอดใหม่ก็มาแล้วโตไวกัดสีสวยนี่ยังไม่สุดนะพี่ยังกัดได้อีกนะสียังไปสุดกว่านี้ครับพี่ตอนนี้ยังไม่สุดครับพี่ยังกัด ยังกัดชมพูเต็มใบกว่านี้พานทะเลสองร้อยครับผมต้นนี้จ้ะ อ่า เพชรมณีเพชรมณีไม้กัดสีเช่นกันครับผมใบกลมกัด นี่เลยชมพูเข้มครับพี่ตอนนี้ก็ยังกัดไม่สุดเช่นกันยังต้องเข้มกว่านี้ครับผมเข้มทั้งใบกว่านี้ครับผมเพชร มณีต้นนี้สองร้อยบาทจ้ะสองร้อยกระถางหกนิ้ว ใหญ่ๆล้นๆสวยๆครับพี่เพชรมณี ด้านในหนุมานตัวเก้าครับพี่หนุมานตัวเก้าหน้าสวยๆทรงใบแข็งแรง เป็นไม้ที่ใบแข็งก้านแข็งจัดต้นนี้สามร้อยห้าสิบครับพี่หนุมานตัวเก้าในตู้ก็ได้นอกตู้ก็ดีจ้ะ ต้นนี้หน้าสวยนี่เลยยิ่งใบล่าสุดยิ่งแจ่มครับผมหนุมาน ตัวเก้า บังเกิดเก้าครับบังเกิดเก้าอ่าป้ายสวยฟอร์มสวยใช้ใหญ่หลอดใหม่เบอร์เลอร์เบอร์เลอร์กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่นี่เลยจากบังเกิดเก้าด้านข้างครับผมต้นที่หนึ่งนะครับสามร้อยห้าสิบบาท บังเกิดเก้าต้นที่หนึ่งจ้ะต้นที่หนึ่ง บังเกิดเก้าต้นที่สองครับพี่สามร้อยห้าสิบเช่นกันครับผมไซส์เดียวกันฟอร์มเดียวกัน ชอบต้นไหนครับพี่จัดต้นนั้นเลยครับผมใส่หมายเลขให้เรียบร้อยแล้วต้นนี้บังเกิดเก้า สามร้อยห้าสิบต้นที่สองจ้ะ นี่เลยหน้าสวยๆแล้วก็ไผ่ขวัญสิรินะครับแบ่งต้นนี้จ้ะมีหน่อแล้วสองร้อยห้าสิบไผ่ขวัญสิริครับพี่คุ้มๆเพราะว่าเป็นไม้มีหัวแล้วนี่เลยหน่อมาแล้วครับพี่ หน่อมาพร้อมหลอดใหม่ต้นแม่นะครับผมไผ่ขวัญสิริ กระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว ล้นล้นพร้อมหัวพร้อมหน่อสองร้อยห้าสิบ สวย คุ้มจัดครับพี่ต้นนี้สวยคุ้มจัดอ่ะ พญามูจลินครับพี่กัดสวยแล้วใบใหม่ล่าสุดนี่เลยชมพูเข้มทั้งใบครับพี่สวยๆจ้ะพี่พญามุจลินกัดสีสวยแล้วตัวนี้ อ่าสองร้อยครับผมเอาสองร้อยพอตัวนี้ต้นใหญ่ครับพี่นี่เลยพญามุจลินหน้าสวยๆ ใบหอกดำแดงกริดอสูรครับพี่นี่เลยครับผมกระดูกดำก้านดำครับพี่นี่เลยขอบใบแดงสวยๆกริดอสูรสองร้อยห้าสิบจ้ะต้นนี้ไม้ใหม่ สวยๆทรงใบแข็งแรงนะพี่นี่เลยจ้ะกริดอสูรกระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว ในตู้ก็ได้นอกตู้สียิ่งเข้มครับพี่สวยแข็งแรงไม่ต้องค้ำใบครับผมใบหอกกริดอสูร ทองสยามหน้าสวยแจ่มจึ้งต้นนี้ดีกว่าตัวนี้ใบใบไม้กลางแล้วพี่ใบไม้กลางแล้วใบไม้กลางแล้วนี่ เดี๋ยวน้องหยิบให้ดูใกล้ๆครับพี่นี่จากทองสยามหน้าสวยแจ่มว้าวครับพี่นี่เลยจากด้านข้างครับผมสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ทองสยามสวยๆแจ่มโบ๊ะแจ่มโบ๊ะต้นนี้บับเบิลบีไม้เหลืองก็หน่อยครับพี่บับเบิลบีไม้ใหม่ไม้เหลืองไม้แลสี่ร้อยห้าสิบจ้ะด้านข้างโตสวยพุ่งแล้วครับพี่นี่เลยเหลืองทองอลามเทะเลตำลึงสี่ร้อยห้าสิบบาท บับเบิลบีครับพี่บับเบิลบีและต้นนี้ นี่จ้ะเทวาอภิรักษ์ครับพี่เขียวด่างเหลืองทองตอนโตจากพื้นใบเขียวเขาจะกัดไล่ออกดำนะพี่แล้วก็จะเป็นดำตัดเหลืองทองนะพี่เนาะต้นนี้เทวาอภิรักษ์ไซส์นี้ด้านข้างจะสวยพุ่งแล้วใบใหม่ ใบตรงกลางฮาร์ฟครึ่งครับพี่ ขอพันสองครับพี่ต้นนี้หนึ่งพันสองร้อยบาทเทวา อภิรักษ์ครับพี่สวยแจ่มว้าวไม้ใหม่ไม้แรครับผมนี้เลยไปที่ด้านใน ทองเศรษฐีครับพี่ทองเศรษฐีต้นนี้เหลืองส้มทองครับพี่ต้นนี้ทองเศรษฐีไม้ใหม่สามร้อยห้าสิบบาทจากกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วต้นนี้นี่เลยหน้าเปิดมาส้มทองเปิดมาแล้วพี่เนาะนี่เลยจ้ะสวยๆทองเศรษฐีครับพี่รูปงามนามเพาะ โชคล่ำซำต้นนี้ไซส์ใหญ่ต้นโตหน้าดั้งเดิม original นะครับผมโชคล่ำซำนี่จ้ะด้านข้างครับพี่โชคล่ำซำไซส์ใหญ่ต้นโตหน้าสวยหน้าดั้งเดิมสองร้อยบาทครับพี่ สวยๆโชคร่ำซำครับพี่รูปงาม นามเพาะโชคร่ำซำแล้วก็มีซับลุ่งโลดนะครับผมนี่เลยหน้าสวยแจ่มว้าวเข้มจัดต้นนี้ครับพี่ซับลุ่งโลดสี่ร้อยห้าสิบกระถางหกนิ้วครับพี่ด้านข้างจ้ะ นี่เลย ไม้ฟอร์มรุ่นเดียวกันผมเอาออกไปผ่านนี่เพราะว่าเขามีหน่อแล้วเนาะต้นนี้ก็น่าน่าจะใกล้มีมาแล้วอาจจะมีมาแล้วแต่ยังไม่แทงโผล่ขึ้นมาต้นนี้ซับลุ่งโลด ขอสี่ร้อยห้าสิบครับพี่หน้าสวยหน้าสวยจัดต้นนี้นี่เลย หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบนี่ ด้านในครับผมลิ้นมังกรไฟลิ้นมังกรไฟต้นนี้ครับพี่นี่เลยแดงสวยขยี้ใจครับพี่ลิ้นมังกรไฟต้นนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทจากกระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว สวยๆฟูฟ่องล้นๆครับพี่อัพลงสิบได้เลยนี่ขอเอื้อมมานะครับพี่อยู่สุดเลยสุดมือสุดมือ <laughs> ลิ้นมังกรไฟห้าร้อยห้าสิบบาทสวยๆจ้ะเหนือดวง เจออีกแล้วขึ้นให้อีกครับพี่ต้นนี้เป็นต้นที่สองแล้วกันห้าร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองนะครับเมื่อกี้ขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งเนาะเหนือดวงอ่ะยกครับ ด้านข้างครับพี่จะได้เห็นความสูงความอะไรด้วยนะบางทีพี่บางท่านบอกเฮ้ยบางที ส่องไม้แต่มุมบนแบบนี้ใช่ไหมพี่ไม่เห็นความสูงอ่ะเดี๋ยวนี้ผมก็จะพยายามยกถ้ายกถึงนะพี่ด้านข้างบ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 างต้นมันอยู่ติดมุมตู้เนาะมันเปิดไม่ได้มันติดเสา <laughs> อ่ะต้นนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองจ้ะเหนือดวงป้ายทุกใบเช่นกันครับพี่เขียวตัดแดงสวยๆครับผม เหนือดวงนี่เลย ปีศาจแดงไซส์สวยหน้าแจ่มต้นนี้ครับพี่นี่เลยกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับผมนี่เลยหน้าสวยๆปีศาจแดงขอสามร้อยห้าสิบครับพี่ต้นนี้ สวยๆเลยจ้ะนี่เทียบให้ดูเลยเอามือแตะให้ดูครับพี่เทียบขนาดซ้ายมือจากพ่อค้าก็ได้นะครับผมนี่เนาะ กับขนาดต้นกับขนาดมือด้านข้างครับปีศาจแดงสามร้อยห้าสิบและเจ้าขานเหลืองทองอลามแท้และตำลึงต้นนี้ครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทจ้ะ เจ้าขานขอห้าร้อยห้าสิบกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะครับพี่นี่เลยหลอดใหม่มาอีกแล้ว เหลืองทองสวยโตไวครับพี่เขียวชมพูเหลืองทองสวยครบ จบต้นนี้เจ้าขานครับ สวยๆจ้ะหมดรุ่นนะพี่รุ่นหลังก็ถ้าหมดรุ่นนี้ไปก็ อีกนานอยู่อีกนานอยู่ <laughs> กว่าจะได้อ่าผ่าล็อตใหม่นะพี่เนาะไปที่ด้านในกันหน่อยครับพี่ขอเอื้อมแล้วกันอันนี้มณีเมฆราครับผมมณีเมฆราด่างสวยฮาร์ปครึ่งฮาร์ปครึ่งครับพี่บอลกาบมณีเมฆราสองร้อยห้าสิบครับต้นนี้ สวยๆจ้ะมณีเมฆราและหงทองหงทองไม้กำลังสวนนะพี่ด่างสวยแจ่มโบ๊ะเลยสองร้อยห้าสิบครับต้นนี้ หงทองกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะครับผม นี่เลยจ้ะ เขียวเหลืองเลมอนใบกลมต้นนี้สวยแจ่มครับพี่เม็ดสีสวยมาครบแล้วนี่เม็ดขาวแดงเม็ดขาวแดงเขียวเหลืองเลมอน อ่าสองร้อยครับพี่ต้นนี้กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วด้านข้างจ้ะนี่อันนี้จับถึงเอียงให้ดูสองร้อยบาทเขียวเหลืองเลมอนเม็ดสีสวยแจ่มโบ๊ะและสีกาญนะจ๊ะพิเศษ เจนสองครับพี่สีกาญจนาพิเศษต้นนี้สองร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองนะครับผมนี่เลยเจนสองหน้าสว่างด้านข้างจะสีกาญจนา พิเศษต้นที่สองนะครับพี่ขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งเนาะนี่สองร้อยห้าสิบบาทสีกาญจนาพิเศษเจนสอง น้องโวโวเคโนสวยๆครับพี่โวเคโนสวยๆนี่เลย สองร้อยจ้ะต้นนี้โวเคโน ด่างแดงแจ่มโบ๊ะ นี่ ทศกัณฐ์หน้าทองครับพี่ทศกัณฐ์หน้าทองสวยๆต้นนี้ครับพี่กระถางอ่า ห้าจุดห้า นิ้วทศกัณฐ์หน้าทองต้นนี้ ขอห้าร้อยห้าสิบบาทครับพี่ด่างสวยเลยทุกใบไม่มีหลุดแล้วเม็ดสีมาแล้วแจ่มๆด้วยทศกัณฐ์ หน้าทองห้าร้อยห้าสิบบาทจ้ะไซส์นี้ฟอร์มนี้ สวยๆนี่เลยทศกัณฐ์ หน้าทอง ด่างเหลืองทองสวยเม็ดสีมาแล้วนะครับผมต้นนี้นี่เลยถือว่าถือว่ามาไวอยู่ครับพี่ถือว่ามาเม็ดสีบางต้นนี่คือใหญ่แล้วยังไม่มานะพี่อ่ะต้นนี้ออปติมัสใหญ่ล้นล้นกระถาง ห้าจุดห้า ครับพี่ นี่เลยหน้า แดงเหลืองทองป้ายตัดเขียวครับพี่ออปติมัสต้นนี้ขอกลมๆครับพี่ หนึ่งพัน กลมๆพันเดียว หนึ่งพัน บาทออปติมัสสวยยกให้ดูด้านข้างครับพี่นี่เลย นี่ใบใหม่ใบนู้นนะครับนี่ใบใหม่ใบใหม่ครับพี่ นี่เลยยังกลางไม่สุดอีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่ง นี่สวยๆจ้ะออปติมัสออปติมัส โชคลำซำด่างสวยพาสเทลครับพี่โชคลำซำแผงหน้าพาสเทลนะครับต้นนี้นี่เลยครับผมนี่นี่นี่ต้นนี้เอาแบ่งห้าร้อยห้าสิบบาทครับพี่โชคร่ำซำแผงพาสเทลห้าร้อยห้าสิบบาทต้นนี้ฉายแววมาแล้วครับพี่หน้าหน้าแบบนี้หน้าแบบนี้นี่เลยอนาคตไกลโชคล่ำซำแผงพาสเทลห้าร้อยห้าสิบบาทครับผมและ ใบกลมกลมปักน้องโรสครับพี่โรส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 สวยจัดเลยต้นนี้ครับพี่ สามใบสวยสี่ร้อยห้าสิบบาทจ้ะใครชอบสายใบกลมอันนี้กลมจริงๆครับพี่กลมจริงดู <laughs> กลมบล็อกแล้วด่างสวยด้วยโรสครับพี่นี่เลยฟอร์มสวยกระถาง ห้าจุดห้า สี่ร้อยห้าสิบจ้ะโรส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  อ่า เทพพสุธาสวยๆครับพี่ด่างเหลืองทองหลอดใหม่มาแล้วเทพพสุธาสามร้อยห้าสิบจ้ะ ต้นนี้หลอดใหม่ด่างครับพี่รับประกันให้เห็นแล้วตั้งแต่หลังใบหลังหลอดนี่เลย ฟอร์มสวย มณีเมืองนนท์หลอดใหม่มาแล้วครับพี่ต้นนี้สวยๆเลยนี่เลยหน้าชมพูป้ายเขียวครับพี่มณีเมืองนนท์หลอดใหม่มาแล้วต้นนี้ สวยแจ่มว้าวสามร้อยห้าสิบครับพี่มณีเมืองนนท์ไม้จำนวนน้อยนะพี่ไม้ทำยากน้อยจัดเลยในตลาดบอกเลยน้อยจัดจริงๆมณีเมืองนนท์นะพี่มณีเมืองนนท์ ราศีมีนไซส์ใหญ่ต้นโตกระถาง ห้าจุดห้า ล้นๆครับพี่หน้าสวยหลอดใหม่มาแล้วหลอดใหม่ก็ด่างครับพี่ไม่หลุดเลยต้นนี้สวยๆตับราศีราศีมีนสองร้อยห้าสิบจ้ะอ่าด้านข้างครับพี่สามารถไซส์ใหญ่ต้นโตแค่ไหนนี่จ้ะด้านข้างพุ่งแล้วครับพี่นี่จะหลอดใหม่มาแล้วสวยๆทุกใบราศีมีนและต้นนี้เดสทินี่ครับพี่เดสทินี่หน้าสวยแจ่มว้าวเลยหลอดใหม่มาแล้วหลอดใหม่ก็ไม่หลุดจ้ะเดสทินี่ต้นนี้สวยๆขอสามร้อยครับพี่สามร้อยบาท เดสทินี่หน้าสวยใบแข็งปักก้านแข็งครับพี่ไม้อีกหนึ่งต้นที่ผมชอบมากเพราะว่าไม่ต้องใช้ไม้ค้ำใบเลยยิ่งต้นใหญ่ก็คือแบบว่าใบชูก้านแข็งครับพี่ไม่ต้องไม่ต้องค้ำใบเลยอะสวยๆเลยต้นนี้เดสทินี่จ้ะสามร้อยกระถาง ห้าจุดห้า ล้นครับพี่อัพได้อัพได้ตัวนี้อัพลงแปดได้เลยอัพลงกระถางแปดได้เลยหน้าสวยหลอดใหม่แจ่มด่างปลาคาร์ฟใบกลมลูกไม้ผ่าของนางสวนครับพี่เขาจะด่างขาวชมพูเหลืองทองนะพี่ใบกลมปลาคาร์ฟจ้ะสองร้อย ห้าสิบบาทครับพี่ขอสองร้อยห้าสิบต้นนี้ ขาวชมพูเหลืองทองใบกลม ด่างปลาคาร์ฟสวยๆจ้า ชายชนแดงแป๊ดแดงแจ๊ดแดงแจ๋อันนี้มีหนึ่งต้นในกระถางนะพี่หนึ่งต้นในกระถางหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่แดงจริงๆแดงกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับพี่นี่เลยหน้าแดงเข้มๆนะพี่ตัดเขียวชายชนจากกระถาง ห้าจุดห้า หนึ่งร้อยห้าสิบครับพี่แดงแป๊ดแดงแจ๊ดแดงแจ๋จ้าอ่ะ สนใจต้นไหนศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดนะพี่โทร add ไลน์ได้เลยสองสามสี่บาร์ได้มีบอลบอลสีสวยๆครับพี่เนาะก็เลือกชมมันก่อนเดี๋ยวส่งอีกทีก็ อ่าน่าจะวันอังคารครับพี่หยุดยาวช่วงนี้ สามสี่ วันเนาะเดี๋ยวกลัวส่งของไปแล้วของจะค้างไปรษณีย์นะครับผมสนใจโทรทักไลน์ได้เลยจ้าสองสามสี่บารมีบอลสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ